คุชชั่นผิวกระจก กลบมิดแนบสนิทผิว มั่นใจว่าตัวเองจะใช้ได้ before after สวัสดีครับทุกคน welcome back to channel ของนัทอีกแล้วนะครับ กลับมาเจอกันกับงานผิว The Series อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนัทก็จะมารีวิวเป็นหมวดคุชชั่นนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นอันนี้เนี่ยรู้เลยว่าจะมาทำอะไร และคุชชั่นที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นคุชชั่นราคาไม่ถึง 200 บาท OMG ตกใจราคาไม่ถึง 200 บาท ซึ่งคุชชั่นตัวนั้นก็คือคุชชั่นของ merrezca ตัวนี้เลยนะจ๊ะ เป็น merrezca Dewy Skin Airy Cushion SPF 50บวก PA บวกบวกบวกเนาะ ชื่อของตัวนี้ก็คือคุชชั่นผิวกระจก กลบมิดแนบสนิทผิวคำเคลมของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคุชชั่นเนื้อนุ่มฉ่ำ glow นะครับ ช่วยปกปิดให้ผิวเรียบเนียนใสราวกับกระจก มีความกันน้ำกันเหงื่อเป็นอย่างดีล็อกยาวนานตลอดวัน ซึ่งคุชชั่น merrezca ตัวนี้เขาก็ออกมาสีสีนะครับ แล้วก็นะซื้อมาเป็นสี soft beige ครับทุกคน สีที่นะซื้อมาก็ยังไม่ใช่สีที่เข้มที่สุดนะครับ เพราะอะไรมั่นใจว่าตัวเองจะใช้ได้ เออ <laughs> ก็จะมาลองดูเหมือนกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะจ๊ะ และนี่ก็จะเป็นตลับของเขานะครับทุกคนก็มีความแบบว่าเป็นพลาสติก แล้วก็เป็นสีแบบโน้ตๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็จะติดซีลมาให้ด้วยนะครับ เราก็จะแกะออกเลยชาดารู้สึกว่าพัฟของเขาก็ปกตินะ ทั่วไปเลย รู้สึกว่าไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะครับ โอเค let's go ลองเลยละกัน อันนี้สี soft beige วันนี้เหมาะกับการรีวิวคุชชั่นมาก เพราะว่าเรามีสิวขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็มีรอยสิวเยอะเลยช่วงนี้ น่าจะเป็นเพราะว่านอนน้อยแล้วก็กินอาหารตามใจปากเกินไป อุ้ยคิดว่าใช้ได้นะ รู้สึกว่าคุชชั่นมันไม่ค่อยติดพัฟอะทุกคน แต่น่าจะบิ้วรอยสิวตรงนี้เพิ่มนะครับ เพราะเรารู้สึกว่ามันเข้มเกินไป โอ้ยมันได้นะทุกคน อันนี้คือ before after รอยสิวก็คือถือว่ากลบได้ดีมากเลยนะ สีของคุชชั่นมันมีความสว่างกว่าผิวก็จริง แต่นัทรู้สึกว่ามันไม่ได้สว่างจนเขียวอะทุกคน จากที่เพิ่งลงคุชชั่น merrezca เสร็จตอนนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันจะมีความเป็น finish matte มากกว่า glow เดี๋ยวนัทก็ขออนุญาตไปลงคุชชั่น merrezca อีกข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าหลังจากลงทั้งสองข้างแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง กลับมาแล้วนะครับ อันนี้นะก็ได้ไปลงคุชชั่น merrezca มาทั้งสองข้างเลย finish ผิวที่ได้จากคุชชั่น merrezca ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือแบบว่ามีรอยสิวเยอะใช่ปะแต่ว่าเวลาลงคุชชั่น merrezca ตัวนี้ไปแล้ว คือกริบเลยสำหรับใครที่มีรอยสิวเยอะต้องการความปกปิดแบบขั้นสุดอ่ะนะรู้สึกว่าคุชชั่นตัวนี้โอเคเลย ทำได้ดี แต่คืองงนิดนึงเขาบอกว่าเขาเป็น dewy skin dewy skin ก็คือจะเป็น feel ผิวฉ่ำผิว glow อะไรอย่างงี้เนาะนัทก็เลยรู้สึกงงๆนิดนึงว่าแบบเออมันจะ glow หรือว่ามันจะ matte อะไรอย่างงี้ แต่ก็โอเคนะ ปกปิดดี จะมาเราดูกันว่าระหว่างวันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะมีอาการ crack หรือเปล่า หรือว่าจะหลุดหายไปหรือเปล่า ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะเป็นคนผิวผสมนะครับ ค่อนไปทางมันตรง T-zone ตรงจมูกอะไรอย่างเงี้ย จะมีความมันมากเป็นพิเศษ เราก็จะมาดูว่าคุชชั่น merrezca ตัวนี้จะรอดหรือเปล่าสำหรับคนผิวผสมแบบฉันโอเคทุกคนนะขออนุญาตไปแต่งหน้าแต่งตัวเพิ่มเติมก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า finish look ของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูจ้า Finish look ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูมีความเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะ แต่งเป็นโทนชมพูนะครับ cool tone เนาะ ถึงแม้ว่ามันจะขัดกับเสื้อเราแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าโอเค อยากแต่งแบบไหนก็แต่งไปเลย วันนี้ทางหน้าของเรา 80% นะครับ จะใช้เป็นของ ODBO เลย ก็ใช้ blush ของ ODBO ใช้ palette ตาของ ODBO เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันถูกและดีจริงๆ จากที่ได้ลองใช้คุชชั่นตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าคุชชั่นตรงนี้ทำได้ดีมาก คือมีความเนียน มีความแนบสนิทผิว แล้วก็ผิวสวยมาก แต่ก็ยังงงอยู่ดีว่าสรุปตัวนี้มันเป็นสูตร glow หรือว่าสูตร matte พอตอนที่เราทาเสร็จใหม่ๆ ก็จะดูมีความ matte ใช่ปะแต่ตอนนี้ก็ดูมีความ glow แล้ว โดยรวมงานผิวที่ได้จากคุชชั่น merrezca ในวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าโอเคมาก คือถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่มีรอยสิวเยอะ ต้องการความปกปิดขั้นสุดคุชชั่น merrezca ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์จริงๆ ตอนนี้รู้สึกว่าทุกอย่างโอเคหมดเลย เรื่องสี เรื่องเนื้อ เรื่องความปกปิด ลุ้นอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องความติดทน คือมันจะยืดหรือเปล่า มันจะติดทนหรือเปล่า เดี๋ยวก็มารอดูตอนเย็นเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นงานผิวที่ได้จากคุชชั่น merrezca ตัวนี้หลังจากผ่านมา 8 ชั่วโมงนะครับ ด้วยความที่เป็นคนผิวผสมค่อนไปทางมันเนี่ย เวลาผ่านไปก็จะมีความมันออกมาบ้างนะครับ แบบตรงหน้าแก้มหรือว่าตรงจมูกอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นเรื่องปกติ คุชชั่นยังติดผิวอยู่ แล้วก็ให้งานผิวสวยด้วยนะครับ จะมีความแบบว่า glow นิดนึงเนาะ แต่ถ้าเกิดทุกคนดูใกล้ๆเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าบริเวณจมูกเนี่ยจะมีการลอกไปบ้างนะครับ คือมันจะเริ่มหลุดๆไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลองเอาทิชชู่มาซับหน้าดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร เมื่อกี้ก็ซับหน้าไปแล้วนะครับ พอมาดูอีกทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกับตอนเพิ่งแต่งเสร็จเลยเฮ้ยทุกคนคุชชั่นตัวนี้ติดทนเกินคาดนะ คือตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าแบบมันจะติดทนขนาดนี้นะครับ แต่มันมีความติดทนจริงๆ เออเลิศนะ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดสรุปคุชชั่น merrezca ตัวนี้กันดีกว่า อันนี้น่าอาจจะไม่ได้มองกล้องนะครับ เพราะว่าเรามองหน้าตัวเองอยู่นะทุกคน <laughs> อย่างแรกเลยคือเรื่องของตลับนะก็รู้สึกว่าตลับของเขาถือว่าทำได้ปกติมาตรฐานนะครับ แต่ว่ามันดูไม่ได้มีลูกเล่นอะไรขนาดนั้นนะ ตลับก็ไม่ได้แบบว่าจึ้งอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เป็นตลับแบบมินิมอลเลย เรื่องของเนื้อคุชชั่นอันนี้คือต้องให้เลย เพราะว่ามีความบางเบา มีความปกปิด และที่สำคัญก็คือเกลี่ยง่ายด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็น Dewy Skin Airy Cushion ก็คือเป็นคุชชั่นผิวกระจก คำว่าผิวกระจกในนิยามของเราก็คือผิวฉ่ำ glow ฉ่ำวาว ฉ่ำน้ำแบบ feel เกาหลีอะไรอย่างงี้นะ แต่นั้นรู้สึกว่าตัวนี้ให้ความ matte ให้ความปกปิด ให้ความกริบ ไม่ได้ดูฉ่ำวาวขนาดนั้น นัทก็เลยงงเหมือนกันว่าเออสรุปว่ามันจะฉ่ำวาวหรือว่ามันจะ matte เรื่องเฉดสีเขาก็มีมาให้ทั้งหมด 4 เฉดสีเลย คือถ้าเกิดว่าใครสีผิวประมาณไหนเนี่ยก็ไปลอง test ก่อนก็ได้นะครับ ถามเรื่องความคุ้มค่าตัวนี้ราคาไม่ถึง 200 บาท และมีความปกปิดขนาดนี้ติดทนแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะทุกคนเทียบกับราคาแล้วก็คุณภาพที่ได้เนาะมีความปกปิดจริงๆ มีความบางเบา มีความติดทน ตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาให้มาปริมาณ 15 กรัมเลยจุกๆ แต่นะเรารู้สึกว่าเหมือนตอนแรกที่เราแตะคุชชั่นในพัฟใช่ปะแล้วก็กดลงเนี่ยเรารู้สึกว่าคุชชั่นมันแบบไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนั้นนะ แต่โดยรวมถือว่าโอเคให้ผ่าน โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวคุชชั่น merrezca ตัวนี้ของนัทเนาะคลิปนี้ก็คือไม่ได้รับการสปอนเซอร์อะไรเลยนะครับนัทก็ไปซื้อมาเองแล้วก็มารีวิวเองให้ทุกคนดูกันเลยนะครับใครมีอะไรอยากจะติชมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับนัทก็จะมาตอบทุกคนเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเราจะไปดูซีรีส์ต่อแล้ว <laughs> บ๊ายบาย